อ๋อได้นะใส่ ใส่ ให้ไปนะ เดี๋ยวนะแมวอีกลูก เอากลับเองมาที่นี่ ไปก็รอไง นี่ก่อน เอากลับไปก็รอ
เอาแล้วบ้านกูอ่ะ
เอาซองมาด้วย ซองขอซองไปนึง
ซองไป ซองอยู่ในกระเป๋าไอ้เก๋
เก๋เก๋ขอซองใบนึง
เก๋
ซอง
ซอง
เข้าหน้า
ในกระเป๋านี่
เปิดทางเปิดทางให้เขาหน่อย เปิดทางเดี๋ยวทางหน่อยเลยเดี๋ยวเขาด่วนไป
ไอ้หมาไอ้ขยับมาเนี่ยออกมาหน่อยค่ะ
ญาติพี่น้องให้พวกน้องนี่ซื้อที่ก่อนแล้วผมจะสอน
มามามาแจมมานี่ก่อน
อาจารย์
สาธุ
สาธุ
เจ้าที่ทาง
เจ้าที่ทาง
เจ้าเมนก็ดี
เจ้าเมนก็ดี
ยายกะลา
เมกลา
ตากะลี
ตากะลี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอซื้อที่
ขอซื้อที่
ขอซื้อทาง
ขอซื้อทาง
ให้กับ
ให้กับ
เอ่ยชื่อ
นางแพทย์ทองไทย
ได้มีที่อยู่
ได้มีที่อยู่
ไม่ต้องไปแย่ง
ไม่ต้องไปแย่ง
ไปชิง
ไปชิง
ที่ใครเขาอยู่
ที่ใครเขาอยู่
สาธุ
สาธุ
เราอยู่เอาปากเท้าเลยนะ ท้าอะไรความปากเท้า
แม่ครับแม่
เปิดทางเปิดทางเปิดทาง
อุ้ยหลบลูกอุ้ยหลบ
หลบโอ้ย
นี่ข้างครับ
เอามา
มาเร็วมา
เอา หายตามหายตาม ได้
เช้ามาตี 5:30
ไปลง